ทุกคน ฟังนะ ตอนเนี้ย ได้มาแล้ว เย็นเจี๊ยบ และกูเท่าที่ดูเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยดำๆเนี่ย ดำๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยดำๆเนี่ยใช่ไหม เป็นขาเนี่ย ใช่ไหม ปู แล้วพี่ไม่ได้กินปูแบบนี้ แล้วมันเย็นยังอะเย็นเจี๊ยบเลยตอนเนี้ย คือเย็นมากเลยส้มตำอะไรเย็นนะกูไม่กินนะส้มตำเย็นอะ ไม่กินนะ แล้วที่ อ้าว สั่งหมูยอไป สั่งหมูยอไปด้วยขนมจีนอีกหนึ่ง ไม่มีหมูยอให้นะครับ คืออะไร คืออะไรนี่ เออว่ะมันก็อยู่ในส้มตำนี่ว่ะ เออว่ะ เออว่ะมันอยู่ในส้มตำว่ะเนี่ยหมูยอ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอะไรคอมเพลนเลยเนี่ย ทุกคน ไม่ อะอย่างแรกเลยคือกินยังไง ไม่มีจาน กินยังไงนี่ จะโทรหาหมวยโดนแล้วหมวยบ่นแน่นอนละ ไม่มีจานอยู่บนบ้าน ตะเกียบเหรอ ไม่มีอยู่ดีอะตะเกียบก็ไม่มีกินยังไงอะ ไอ้เหี้ยมันไม่อร่อยเว้ยทุกคนเชื่อไอ้เหี้ยแม่งมีปูอยู่ในนี้ด้วยอะ เฮ้ย กูใจคอไม่ดีเลยว่ะมันจะอร่อยจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย มาวะสั่งมาแล้วไอ้เหี้ยแดกเถอะ อย่าลีลาเลย กลิ่นแรงมากเลยอ่ะกลิ่นอะไรวะเนี่ย เปิดประตูก่อน โอ้ยโอ้ยหยดไอ้เหี้ย มึงอย่าหยดนะไอ้สัตว์ หยดไปแล้วไอ้เหี้ย ใช่ได้ ไม่เห็นอีกไอ้เหี้ยเอ้ยช่างแม่งแล้วกัน
โดเนทมา10 บาท
ทำอะไรไม่ถูกเลย
คุณชายตี๋ครับร้านเกมเขารอพี่อยู่คนเดียวเลย
แป๊บเดียวเดียวเดียว โอ้ my god ไอ้เหี้ย นี่มันเมนูอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ว้า โอ้ชีแมง โอ้ชีแมง What the hell What the hell เอา ฮัลโหลที่รัก
ยูปิดประตูปะ
ใช่ค่ะเขาเปิดไว้กลิ่นเขากินส้มตำอ่ะกลิ่นมันแรงอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดไว้แป๊บนึงเดี๋ยวเขาพูดเบาๆนะ
ดังมากปิดเถอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องอยู่กับกลิ่นส้มตำไอ้เหี้ยต้องปิดประตูโอ้ my god กินอะไรก่อน กินอะไรก่อนดี นี่นะ ครั้งแรกในชีวิตนะ ตำซั่ว บิมิลา321ครั้งแรกในชีวิต หืม อือหือ อือหือ โอ้โห อือหือ อ่า อ่า เออ กินไม่ได้ กินไม่ได้ โอ้ กินไม่ได้แล้ว พอ เลย ไอ้เหี้ยกูสั่งเผ็ดน้อยสัตว์ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่ในนรก กูสั่งเผ็ดน้อยไอ้เหี้ย เผ็ดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเผ็ดโอ้โห รสชาติเป็นไงไม่รู้เลย หลับหูหลับตากินจัดอะตะเกีย โอ้ไม่ไหว โอ้ โอ้โห เกือบตายอ่ะ คือเผ็ดมากอ่ะ โอ้โห โอ้โห เจ้าพระคุณ คือร้อนมากอ่ะทุกคน ดูนะ ดูนะดูเหงื่อนะ ดูเหงื่อเลย คือร้อนมาก โอ้ โอ้ โอ้
ข้อความด่วนฝากมาวินมา จากป้าติ๋วส้มตำยกครก ดอกจัน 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 หมาระเบิดโดเนตมา10 บาท สวัสดีจ้าหลานส้มตำป้า มันแย่ขนาดนั้นเลยหรอลูก ป้าทำไม่อร่อยหรอ จะกระแดะหาเหี้ยอะไรทำเป็นไม่เคยกิน หน้าตาก็บ้านบ้านวิจารณ์อยู่ได้ ก็กินได้นี่ไอชาติหมารู้งี้ใส่ถุงเท้าสองข้างเลยดีกว่า
ขนมจีนอร่อยเลยอะ ไม่รู้เรื่องเลย เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลเลย โอ้ย
Sound resumed. Channel switched.
กินไม่ได้ มันไม่ใช่เผ็ดน้อยแน่นอน1,000,000%ไม่ใช่เผ็ดน้อยแน่ๆ สั่งไปเผ็ดน้อยไอ้เหี้ย
เผ็ดน้อยเผ็ดนานหรือเปล่า เผ็ดไปปลาย
เผ็ดน้อยคนที่ไหนวะเนี่ย คนอีสานเหรอ เผ็ดน้อยคนอีสานเหรอ เฮ้ยเอ้ย กูเกือบตายอ่ะ ปูมันกินได้เหรอวะตัวเท่านั้นอะ ฮะ
แต่เขาก็รู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มอมเลย โดนไป 3-4 คำตะกี้
อ๋อพื้นฐานอ๋อ กูบอกเลยนะถ้าน้องกูไม่เลิกเอาเลิกเล่น ROV อ่ะกูบอกเลย กิดงงกายหงิดอะไรเหอะ
ฟังเปียกอ่ะ ไอ้เหี้ย พีเอสกินไม่ได้มึงเชื่อกูเหอะตะเกียกูยังกินไม่ได้เลยส้มตำตะเกีย
อะไร กูไม่กินส้มตำกินส้มตำไม่เป็น
เออ กินไม่ได้หรอก
เหมือนกันเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบตายอ่ะไอ้เหี้ย
กูกินอะไร
แล้วเมียชอบแดกชิบหายเลยเฮียเหม็นก็เหม็นไอ้สัตว์
ใช่
เฮีย
ไอ้เหี้ย
ไม่แต่เมียกูอะเวลาจะกินใช่ป่ะเขาก็จะรู้ว่ากูอะไม่กินส้มตำก็คือเมียกูอะจะรอให้กูกินข้าวก่อน แล้วถึงเขาค่อยมากินอะไรพวกยำพวกอะไรเงี้ย
ก็แยกอ่ะผมก็แยกห้องกันแดกอ่ะ
ใช่
แยกห้องกันแดกอ่ะผมอ่ะ
กูอะกินยากคือครอบครัวกูอะกินยากคือกินกูก็กินหลายๆอย่างไม่เป็นเว้ย หมายถึงแบบ
โอ้โห
เยอะอะ
เหมือนผมเลยด้วยว่ะ
กูนับอาหารที่กินเป็นอะง่ายง่ายกว่านับที่ตัวเองกินไม่เป็นอะ
ผม
เออ
ส้มตำกินไม่เป็น
คือมันผมว่าเคยมีปัญหาเรื่องกินข้าวที่บ้านอย่างนี้นะไปสมมติว่าครับ คือมันเป็นปัญหาคือตอนแต่ก่อนตอนผมเด็กใช่ไหมผมกินเผ็ดไม่ได้ และเขาอ่ะก็ต้องทำอาหารที่มันไม่เผ็ดมาอย่างน้อยอย่างหนึ่ง
อ่า
เพื่อให้ผมแดกแต่ถ้าวันไหนเขาลืมวันไหนแบบว่าแบบอยากจะทำแบบอาหารรสจัดเลยแล้วผมก็จะไม่แดกผมก็จะไปทอดไข่ดาวไข่เจียวแดกคนเดียว
อืม
แล้วเขาก็จะบอกว่าผมอะเรื่องมาก
นี้
แดกยาก
เอ้ยเนี่ยน้องๆมารอแล้วเนี่ย
โอ้
เยอะซะด้วย
เนี่ย ผมดัน
น้องไหนเนี่ย
กินอะไรก็อร่อยอะเด
เอ้ยมึงตามไปเธอดิ ไอเธอมันจะเล่นไหมเนี่ย
เออมันเล่นกับอยู่กับไอ้เวทในเมืองวะ
ส้มตำไม่กินกินไม่เป็น กินไม่เป็นไม่รู้ทำไมผม แม่แม่แม่ผมไอ้นี่ไงแม่ผมเขาเคยบังคับผมเว้ยแบบจับยัดใส่ปากตั้งแต่นั้นนะผมก็ไม่เคยลองอะไรอีกเลยเหมือนมันเป็นปมในใจอ่ะผมโดนแบบครอบครัวผมแบบ ลุมอ่ะลุมในการที่บังคับให้กินสิ่งนั้นอ่ะ ผมก็เลยไม่กินมาตลอดเลย
อ้าว อะไรวะเธอ ลุง ตัวเล่นเกมแต่ผมอาจจะเล่นไม่ไหวเนี่ย
ทำไมวะ
ช่วงโอ้โหช่วงนี้ตื่นตั้งแต่3-4 โมงเลยทำงานเลยช่วงเนี้ย ช่วงใกล้สิ้นปี
อืม เฮ้ย
ได้พี่เกมไหนผมเดิมพันอยู่เธอบอก เกมไหนนี่ แต่ไอ้เชี่ยไอ้พวกนี้มันเพิ่งเลิกกันเองนะเนี่ยไอ้ชาวไม่ปาร์ตี้เนี่ย
เฮ้ย
ชาวไม่ปาร์ตี้หรือเปล่า
ผมไม่ปาร์ตี้ไงก็ชวนน้องมันอยู่
เฮ้ย
เพิ่งเล่นเมื่อวานครับ